โยซ่าบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยสกลกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Monster World อ่า Monster Wilds นะครับบนเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY กันในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะอ่าเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพกับเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY Gen หนึ่ง ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะมี Gen หนึ่ง กับ Gen สอง นะท่านผู้ชมนะ Gen หนึ่ง ก็จะเรียกว่า ROG ALLY ส่วน Gen สอง เขาจะเรียกว่า ROG Xbox ALLY นะมันจะมีตัวสีขาวนะครับที่เป็นตัวธรรมดานะครับกับตัวสีดำที่เป็นตัว X นะสีขาวแรมสิบหกกิกสีดำแรมยี่สิบสี่กิกนะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับเครื่อง ROG ALLY คือเครื่องอะไรนะครับมันคือเครื่องคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของเครื่องเล่นเกมพกพานั่นเองนะครับตัวนี้อืมใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด แท้นะติดมาให้ในเครื่องเลยนะท่านผู้ชมแล้วตัวนี้นะครับเป็นอเนกประสงค์มากนะสามารถที่จะใช้พิมพ์งานต่างๆได้นะครับตัดต่อวิดีโอ CapCut Premiere Pro Lightroom Photoshop ทำรูปทำกราฟิกได้นะครับท่านผู้ชมนะเออ all in one จัดๆเลยนะครับแล้วก็มากับขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะแบต สี่สิบ วัตต์อาวนะครับรอม ห้าร้อยสิบสอง กิกเป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี นะครับสำหรับใครอยากดูคลิปรีวิวจัดเต็มก็ไปดูกันได้นะตัวนี้นะครับอ่าเขาให้สาย Type C มานะสามารถต่อออกจอได้นะครับเป็นเล่นเสียบไปชาร์จไปนะท่านผู้ชมนะแนะนำให้เสียบไปชาร์จไปเปิดไฟสูงสุดได้ สามสิบ วัตต์ตัวนี้เครื่องแรงเกือบเท่ากับ พี เอส ห้า นะแนะนำให้เสียบสายชาร์จแล้วเปิดไฟ สามสิบ วัตต์ในตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอืมอ่า พี เอส ห้า ดีจะอยู่ประมาณ สิบจุดสาม teraflop ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ อ่าประมาณ แปดจุดแปดหก teraflop นะครับตามเว็บไซต์ที่เขาเคลมมานะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับราคาค่าตัวนี้จะอยู่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสามพัน บาทรวมกดโค้ดลดนะแต่ผมแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับใครที่สนใจนะครับไปจัดกันได้นะอ่าท่านผู้ชม ตัวนี้เล่นเกมเก่าๆได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอส เอฟ พี บี X-Shot Yogang Recity Ragnarok นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็พวก Valorant FiveM พวกนี้ก็เล่นได้นะครับปกติเลยลื่นๆด้วยนะท่านผู้ชมนะอ่าก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าจัดมาแล้วผมแนะนำว่าให้จัดเจ้าตัวแผ่นด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับเป็นแผ่นระบายความร้อนตัวนี้นะท่านผู้ชมนะอีกประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้จะช่วยได้ในเรื่องของระบายความร้อนนะเวลาอากาศมันดูดเข้าไปเนี่ยมันจะดูดเข้าเร็วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ตัวนี้มีระบายความร้อน เอส เอส ดี มาด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็มีขาตั้งในตัวแบบนี้เลยนะครับตั้งวางตั้งได้แล้วก็ใส่ในส่วนของ power bank ได้นะ power bank สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เป็นแบบยาวนะครับก็ใส่ได้นะครับมีสายรัดมาให้ด้วย ตัวนี้ก็เป็น power bank อ่า พี บี ห้าร้อย ยู ของอ่า CUKTECH นะท่านผู้ชมนะตัวนี้อ่า พี บี สองร้อย ยู CUKTECH สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ก็เสียบปุ๊บแล้วก็จ่ายไฟได้สูงสุดเหมือนกัน Turbo Mode นะครับท่านผู้ชมนะทำให้เราเล่นได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับประมาณ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงได้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับโอเคคนดูไปเล่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันมีอัปเดตใหม่นะทำให้แบบกราฟิกแบบลื่นแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบต่อเข้าจอนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ของผมนี่ก็ซื้อเป็นสาย Type C เอช ดี เอ็ม ไอ มานะสายนี้นะครับ ด้านหลังก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าจอแล้วนะครับ แล้วก็เอาสายจ่ายไฟเนี่ยเสียบเข้าเจ้าตัวอะแดปเตอร์ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ to Type C เสียบเข้าไป จึ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็เสียบอันนี้มาปึ๊บมันจะเล่นเสียบไปชาร์จไปได้เปิดไฟ สามสิบ วัตต์ได้ด้วยนะครับ ดูนะ นี่โคตรแจมโคตรเจ๋งคนดูนี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่า setting กันก่อนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ไปที่ option นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ อันนี้ในปี สองพันยี่สิบหก patch อัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมในเดือนอ่ากุมภานะครับ กุมภามกรานะ นี่ ก็แนะนำว่าให้ปรับกราฟิกตามผมเลยนะครับนี่ ก็มาในส่วนของเอ่อกราฟิกนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ปรับนะครับในส่วนของ lowest ปรับ low ไปก่อนคนดู แล้วก็ตรงนี้ cutscene กราฟิกนะครับ แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ นะ เอฟ เอส อาร์ ตรงนี้เปิดไว้เป็น เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง นะ สามจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ โอ้โห มีอัปเดตใหม่ว่ะ สามจุดหนึ่งจุดห้า ด้วย <coughs> เปิด frame gen ด้วยนะครับ อันนี้ frame gen เอฟ เอส อาร์ frame gen นี่เห็นไหมเปิดด้วยนะครับ เอฟ เอส อาร์ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะครับ ตรงนี้ upscaling mode นะครับ ให้เป็นในส่วนของ balance อืม ประมาณนี้ แล้วก็ upscaling sharpness ศูนย์จุดห้า นะครับ ray tracing off กราฟิกเป็น low นะ ไอ้พวกนี้เป็น low ให้หมดนะครับ low medium ปรับให้หมดนะ low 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 medium อันนี้ high อะไรก็ปรับให้มันเป็น low lowest คนดู low ให้หมดครับ low อันไหนเป็น low อันนี้ distance อันนี้ low เลยครับ lowest เอาให้แบบต่ำสุดไปก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ดูนะครับ เราจะทดสอบ สาม ความละเอียดนะท่านผู้ชมนะ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ เก้าร้อย พี และ เจ็ดสองศูนย์ พี นะผมปรับก่อน โอเค borderless window mode โอเค ถูกต้อง frame rate cap โอเค background อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ปรับตามนี้เลย คนดูเล่นลื่นแน่นอนนะครับ อย่าลืมอัปเดต driver การ์ดจอด้วยไป โอเค let's go นี่นะครับ เราก็ใช้เจ้าตัวจอยนี้เป็น เอ่อ ใช้เจ้าตัวเครื่องนี้เป็นจอยได้นะ แล้วก็เปิดกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับเสียงให้ให้มันออกจอได้นะนี่ Realtek Audio นะครับ ประมาณนี้ นี่วิโอ้โห เอฟ พี เอส ลื่นขึ้นนะเนี่ยคนดูภาพชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เอฟ อาร์ เปิด frame gen เชดโดลองเช็คอีกรอบดิคนดูใช่ไหม ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมมีอัปเดตมาใหม่นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เออ แก้ไขกราฟงกราฟิกเออ เปิดจริงๆด้วย คนดูเรียบร้อยแล้ว แจ๋วเลย แจ๋วเลย โอ้เอาเรื่องว่ะ มา คนดูไป ลุย ตอนนี้ก็ Full เอช ดี นะ ตอนแรกแบบ ก่อนหน้านั้นแบบดูไม่ได้อะคนดู ไป นะครับ ก็อันนี้ Full เอช ดี นะ อุ้ยภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เอฟ พี เอส นะ อันนี้ภาพชัดแจ๋วเลยนะครับ สี่สิบห้าสิบ เอฟ พี เอส Full เอช ดี Pick up pick up push up jerk up push bar push bar push bar เก้
Set up camp there.
ผมลืมเอายามาหรือเปล่าวะคนดู อ๋อผมลืม โอเคผมลืมเอายามาเปล่า ไปคนดูนี่ห้าสิบ fps นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ ห้าสิบ fps นะครับ มาโอ้ยโหแม่งดีจัดเลยคนดู
I'll just hop off for now.
ฮึบ ฟับมา อ้าว คนดูผมจะสลับอาวุธยังไงวะ เฮ้ยคนดูผมลืมมาสลับอาวุธยังไงยังไงวะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคคนดูมาแล้วโอ้โหห้าสิบกว่า fps แต่คนดู ปึ๊บลิงก์กันครับ นี่ อืออือ อืออุ้ย ฟึบหลบครับ สวย ทุบ ทุบ สี่สิบห้าสิบ fps นะคนดู อันนี้ภาพโลนะครับอ่าเราลองปรับเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ดิ อ๋อคนดูผมไปปรับไฟสาม โอเคอันนี้เป็น อันนี้เป็น เจ็ดสองศูนย์ พี นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย โอเคผมมายามาอยู่ เดี๋ยว ใช้ยาก่อน ฮึบหลบครับ อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะได้เจ็ดสิบ แปดสิบ fps นะหุยลื่นจัดเลยคนดู ไปไปไป เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับลื่นลื่นลื่น เจ็ดสองศูนย์ พี แจ๋วเลย ฮึบ ปึ๊บหลบก่อน เอา โอ้ย นี่ นี่ โอ้โห อือ สวยครับมา นี่ นี่ โอ้ยโหแตกเลย เดี๋ยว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  ลงมาก่อนลงมาก่อน ใช้ยาก่อนครับคนดู สวย อันนี้ เจ็ดสองศูนย์ พี นะได้ เจ็ดสิบ fps เลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าต่อไปเป็น เก้าร้อย พี บ้างนะครับ เก้าร้อย พี ได้เท่าไหร่ เก้าร้อย พี ได้ หกสิบ fps นะท่านผู้ชมนะ อือ อือ อุ้ย มาดิ ฟึบสวย ทุบทุบ เออทุบ อือ โอ้ยโอ้โหโดนมันตีแตกเลยคนดูโอ้โหดอยู่โหดอยู่นะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็ถ้าเป็น Full เอช ดี นี่ อ่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ปรับภาพโลเปิด เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่งจุดห้า นะเปิด Frame Gen นี่จะได้ เอฟ พี เอส ประมาณอ่า สี่สิบ ห้าสิบ นะภาพสวยเลยนะครับอืมส่วนถ้าเป็น เจ็ดสิบสองอ่าเป็น เก้าร้อย พี นี่จะอยู่ประมาณ อ่าหกสิบนะหกสิบ เจ็ดสิบนะท่านผู้ชมส่วน เจ็ดสองศูนย์ พี นี่จะอยู่ประมาณ แปดสิบนะท่านผู้ชมนะแปดสิบอัพนะครับโดยประมาณนะท่านผู้ชมนะโหโคตรแจ๋วคนดูเออสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ไปจัดกันได้นะท่านผู้ชมนะเออถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ เออคนดูไม่ธรรมดานะสำหรับเกมนี้นะ อ่าเขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับก็ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อน ไว้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้นะครับพี่โก้กับตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบ